สวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันนะครับ วันนี้อยู่กับผม Arking Channel นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม แอล อาร์ กันอีกแล้วนะครับผม ส่วนเราจะมาเล่นโหมด expendition หรือ Adventure Awake นะครับผม งั้นเรามาเริ่มกันเลย ขอการ์ดดีๆนะ อืม Quintres Swain โอ้โหแต่ Trace เดี๋ยวมันมี แลนด์มาร์คซึ่ง ดีมาก โอ้โห โอเค งั้นสเวนแล้วกัน สเวนกับ กับ เซตแล้วกัน ionia กับ noxus จะ work เปล่าวะ เอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องลองดู ไม่ลองไม่รู้ แต่ที่รู้คือเอาอันซ้ายแน่นอน ต่อไป ตอนนี้ต้องการ unit อันอันกลางก่อน อีกแล้วอ่ะ อันซ้ายน่าสนใจอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยว unit ค่อยแล้วกัน อืม อันกลางละ ว้าว อันขวาน่าสนใจมาก แต่ผมเป็น deck เร็ว ซึ่งการที่เป็น deck เร็วเนี่ยคือต้องจบแมตช์ให้เร็ว งั้นผมต้องการ unit ตอนนี้ อันขวาน่าสนใจไง ดอนแอนดัตเหรอ โอ้โห เอาไซเซตน่าสนใจมาก เอามาก่อนแล้วกัน มา unit ซ้ายสน ซ้ายสน ซ้ายสนอีกแล้ว ซ้ายสนอีกแล้ว อันกลางผมสน อ่ะขวาแล้วกัน อ่ะกลางต่อ ขวา อันนี้แล้วกันแรกมา ผมจะจบให้เร็วที่สุด ขอให้เจอด่านง่ายๆ คนง่ายๆ เด็กแย่ๆ แล้วกัน ไม่ขอละมากแหละ อือหือ วิกเตอร์ กับ ลัก มือ ไม่เปลี่ยน มือ เวท ต้องมีเวทในมือแน่นอน โอ้โห มือ แทบได้ยี้ดิ
There's one sprint for each crab I saw today.
ผมต้องลงอยู่แล้ว
Fuse is lit!
เป็นคนโลภก็ต้องลง damage เด็กนี้ เดมาเซียกับพิชโอเวอร์ เพราะสองมันนามีน่าจะเป็นเด็กหญิง yes หก damage ฟรีเว้ย เยี่ยม
Who's gonna get in my way?
คุ้มแล้ว อันนี้ผมคุ้มมาก โคตรคุ้มเลย โอ้โห มาครบเครื่องจังอะ
Come on.
วินแฟง ไม่ต้องกัด โอเค
Pledge yourself to the shadows.
He smells something.
ยิบไปเลย
We go.
โอเค งั้นเรามารีบจบกันเลยดีกว่า
Follow the wrong master.
เซตโดนบล็อกแต่จะเอาลิงก์ชาโดด้วย อย่างนี้ โอเค
We go as one.
กระจาย damage ทีนี้ก็จะเหลือ หนึ่ง
There.
ใช่ครับ ถ้าไม่รีบจบเกมแล้วก็มันอาจจะตั้งบอร์ดทัน เซตผมตายไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ผมตั้งบอร์ดแล้ว ถ้าไอตัวนี้ผมตายมันก็แพ้แล้วครับ
Magic has no place here.
มันตีก็แพ้
Stay safe, milady.
ไม่มีอะไร มากกว่านั้นแล้วอะ
Mages are everywhere.
Oh, uh, don't you worry about me. Let's brighten up their day.
Sure about that?
ชนะแล้วครับ ดี
Noxus Squad.
Expedition ครั้งนี้ไม่ได้แย่เลยเลย ดีมากๆด้วย เอาล่ะ มาดูกันต่อดีกว่า ดาวิน อ่ะ ดาวินมา ต่อกันเลย มา ดาวินลูเชีย ไม่แย่ ดี เด็กมันดี เด็กผมก็ดี นี่สิ นี่ นี่คือ best hand ดีมาก ไม่แย่เลย โคตรดี โอ้โห ionia กับ noxus มันเข้ากันได้หรอวะ? ไม่เคยรู้มาก่อน ขั้นสเวนก็มี
One sprint for each crab I saw today.
ต้องให้อารอนบาลิสต้านะ
I'll show you how it's done.
เพราะมันมีโอเวอร์เวมทำให้ตีทะลุได้ อื้อหือมือ Gosh
Coming in hot!
มันไม่ตี มันต้อง tempo board ให้ได้ ถ้า tempo board ไม่ได้ใครคนนั้นก็จะแพ้ทันที
Words of power
โอ้
linger in the air.
อย่างเงี้ยผมก็ตีไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าถามว่าคุ้มไหมการที่เอาไอรอนบาลิสต้าไปแลกกับสามหนึ่งไม่คุ้มเลย ไม่เป็นไรครับ deck เรา damage แรงอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว Scorch Dead เอ้ย Scorch Earth
Time for the main event.
เอาเป็น Vicious Threat ถ้ามันไม่ตีผมกดผ่านเลยนะ แบบผ่านไปเลย
Got axes need victims.
ถ้ามันตี ผมก็น่าจะกดผ่านเหมือนกัน มันไม่มีความคุ้มที่ผมจะเอาสนามผมไปแลกกับที่ผมไม่มีทางชนะ ถ้าผมใช้อันนี้ในมือมันก็อาจจะมีอะไรสวนกลับมาก็ได้ เสียกับเสีย มันมี Spinning Axe สองใบละ ถ้าผมลงสเปนตาน่าโอ้โหน่าตีมาก แต่อยากลงอันนี้ก่อนนะ Arena Battle อะสเวนก็ลงได้ ถ้าวันนี้ไปตีสามหนึ่งกันไหม อันนี้ไม่รู้เลย
Oh, it is a great day for a reckoning.
ถ้าจะตีเราก็ต้องเอา damage ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ กดผ่านด้วย ลองเชิงเหรอ โอ้โห ได้ได้ได้
Take a real close look at the action.
มันต้องกำจัด Battle Arena ผมแน่นอน
Approach, savage.
ผมจะไม่ใช้อันนี้กับ Battle Arena ผมจะใช้ Scorch Earth เหลือเจ็ดเดี๋ยวแทน อืม โอเค
Tis
A worthy end.
My sleep on.
เรเดน การ์เดียน
Justice will be served.
ไม่เป็นไรสกอชเอิร์ธฆ่าเรเดนการ์เดียนได้โอเคเป็นตาที่ยื้อแล้วอะสเวนยังไม่อัพเลย
Let's do this.
สปินนิ่งแอคไซ
Time for the moneymakers.
เพื่อเพิ่มเลือดหนึ่ง มันอาจจะเห็นว่าผมแพ้ทางลองสเวนไปก่อนอืม
Loyalty through conquest.
ทีนี้เรเดนการ์เดียนก็ออกไปแล้วโอเค
Take a look at this.
สเวนมันจะเอาอะไรมากัน
Don't get in my way.
ปัญหาระดับโลกนะโอ้ย
Witness strength.
โหคนจริงจัดและคนจริงจัดเลย สเวนผมกันไม่ได้ละกันลูเชียกับกันดาเวนไม่ได้ โอ้ยปวดหัว
What do you see, boy?
โอ้ควีนแฟง โอ้ my god ทำไมมือมีแต่อะไรอย่างเงี้ย ลูเชียหนึ่ง ตอนนี้ผมแพ้ทางมากๆเลย
Good dog. Got asses need victims.
เลยไปถามอ่า อ่า
Artillery barrage!
ยอมเสีย กิโยตินเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเหรอ แต่ถ้าไม่เสียตอนนี้ตอนนั้นเราก็แพ้อยู่ดี โอ้โห เลเวทานก็ตายดิ เอ้า อะไรอ่ะ
We are forged in war!
โอเค คงไม่มีอะไรที่ผมทำได้แล้ว
This is not the end.
ผมเทมโปบอร์ดสู้กับเดมาเซียไม่ไหวหรอก อืม โอ้ มีฟอร์จูนลูเชีย โอ้ ดีมากที่มือเริ่มต้นเป็นอย่างนี้ อู้ แต่ถ้ามีฟอร์จูนมาก็แพ้เหมือนกันนะเนี่ย อู้ อ่า
Don't get in my way.
ต้องตั้งบอร์ดด่วนๆด่วนที่สุด
This is
โอ้ย ทำไมไม่โดนตัวนี้กับตัวนี้อ่ะ ไม่โดนแมงมุมอีกตัวหนึ่งเฉยเลย หกน้ำฟรี อดได้สแตทดีๆเลยตัวเนี้ย มิสฟอร์จูน ไม่ใช่
I salute you!
อดได้เจ็ดหกไปหกห้า
Bring in the heat.
แมงมุม ดึงไปเถอะ โอ้โห เก็บไว้กันด้วยเนาะ เราก็เหมือนกัน เราจะเก็บไว้ตีนายโดยเฉพาะ เลยนะ เพื่อนรัก บัตเตอร์บอล โอ้ my god
Seeing straight.
อีเค
Don't duck on my account.
noxus เฟเวอร์ บุ้ง เวิร์ก ใส่ลูเชีย เหลือสองเหมือนเดิม เราก็บาร์เดอร์บอล บุ้ง ชนะ วิน อืม โอ้เลเวทาน เรายังไม่มีเลเวทานเลย เอาก็ได้ เอาก็ได้ อันนี้ยอม อันนี้ยอม โอเค เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิป part part ไปนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ